โอ้ยมาดูคนเอางานอีกแล้วได้งานอีกแล้ว แม่ให้อย่างอีกเนี่ย
โอ้พอดีอิฐบล็อกมันเหลือบ่รู้จะไปทิ่มไว้ไหน
โอ
แม่ก็เลยเอามาปูไว้ซ้ำซาไว้นี่แล้วก็เขาก็เอาปูไว้กันหญ้ากันอย่างขึ้น
้ โอ
เอ้ อดีกว่าเราเอาไปกองไว้ตั้งไว้อันนี้ได้ประโยชน์ได้สองอย่างคือความเรียบ้ร้อย
ครับ โอ แล้วไม่อย่างคือทาปูนเนี้ย
สอง อ้าวทาปูนก็คือให้เคลือบหน้าให้มันแข็ง
โอ
เวลาที่ฝนทึกน้ำเขาเทียบมันจะบ่แตก
้ โอ้
เออ
เอาแล้วล่องนี่เด้
โอ้ล่องแม่ก็เอาทรายที่เหลือจากคนจากเอ่อสร้างก่อสร้างเขาเฮ็ดบ้านเหลือก็จะมาโรย
ครับ โอ้ยมัน
โรยตามหู
ตามหูตามห้องปะ
เออจมได้บ่จมได้ก็สร้างมันเพราะว่ากัน อย่างก็กันให้เวลาฝนตกน้ำได้ซึมลงไปง่ายๆ
โอ้แล้วมันอย่างคือแบบลาดปูนไปรถ
โอ้บ่เจตนาคือบ่ได้ บ้านมันบ่เสร็จ ยังบ่มีมันมีโครงการที่เฮ็ดอยู่
โอ้
ลาดปูนไปรถแล้วเวลาลาดลงไปแล้วเสียเงินเสียทองเป็นหมื่นเป็นพันแล้ว มารื้อมาเฮ็ดยาก
โอ
ทุบทิ่ม้ยากอันนี้เราบ่ต้องทุบทิ่ม
โอ
เรารื้อไปใช้ประโยชน์ได้อีก
้ โอ้ยชั่วคราวมันบ่แม่
นะ ชั่วคราว
โอ้
กันดินกันอย่างไรพร้อม
วะ
เขาจะปลูกผักเขาก็แค่รื้อออก
ครับ
เออนั่นแหละ
น่ามาตั้ง โต๊ะเก้าอี้ทำเป็นร้านกาแฟนะครับเนี่ยโอ้โห
ก็บ่ถึงเป็นร้านกาแฟหรอกเฮ็ดเล่นๆไว้
เอ้ยดู
เพื่อมีไอเดียก็เฮ็ดไปนะ
นะครับ นะ เอาเปลมาผูกนี่เนาะ
เออ
นู่นเนาะโอ้นอนฮิโอ้เย็นสบายเนาะ
ก็
ดูครับ
เนี่ยเนาะเพื่อลูกเต้ามาแล้วก็ จะกิน นั่งเล่นนั่งหัวก็ได้มานั่งได้บ่มีมดมีแมง
อืม
แม่มาเฮ็ดอย่างนี้ไว้ผู้ใด
ทำ
ผู้ใดเอาไปเป็นตัวอย่างก็ได้ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดแบบนี้หรืออิฐบล็อกบ้านบ่มีบ่อนเก็บ
ครับ
สร้างมาเกินสร้างมาเหลือเออ
อื ม
เราบ่ต้องเอาไปตั้งไว้
ครับ
หมดแมงขึ้นเขาก็มาปูกับดินซะ
เออทำเฮ็ดง่ายๆเนาะแม่เนาะ
เออง่ายๆคิดง่ายๆมันก็
โอ้
มันต้องไปคิดยากลูก
เออดีจัง
คิดยากมันเฮ็ดให้ลำบาก
ครับ
เปลืองทั้งหัวใจเปลืองทั้งความคิดเปลืองทั้งสมอง เอาคิดง่ายๆนี่น่ะ มันก็ดีกว่าละมันบ่ใช่เลวหรอกก็ได้
อืม ครับ ดีจังดีจัง
ดีบ่
ดีครับ
อ้าวถ้าสมมติว่าแม่อยากปลูกผักแม่ก็รื้อออกแค่นั้นแหละ
รื้อออกโอ
อ้าวแม่อยากเอาไปบังเฮ็ดแปลงผักแม่ก็งัดออกเอาไปกอเฮ็ดแปลงผักเนี้ยมั้นก็ง่ายขึ้นบ่ละ
้ โอ ครับ โอ้ดีจัง
ของเขาเหลือเขาบ่ต้องทิ้งมาแล้วใช้ประโยชน์ได้ ดี ไอ วาย ไงลูก
ครับโอ้มีอะไรเหลือก็มาวางมาวาง
เออ ลูกหลานมามาเยียบมายำก็บ่เปื้อนตีนเปื้อนมือเขาล้างมือล้างตีนล้างผักล้างหญ้าลงตรงร่องนี้ก็ได้
ครับอืม
สะอาดหูสะอาดตา
ฝนตกน้ำก็บ่สะเนาะ
บ่สะเออ
มันนี่ลงดินหมด ตามร่องตามรูนี่นะแม่
เดี๋ยวหน้าเขาอีสร้างตึกเขาก็รื้อออกไงถ้ามีเงินนะแต่ตอนนี้บ่มีเงินเพีย
เออครับ โอ
เก็บไว้นี่ก่อนโว้ย
้ย
ค่อยเป็นค่อยไป
ครับ
ถ้าอนาคตอยากมีตึกมีร้านเขาก็รื้อออกได้ไง
ครับ เป็นอย่างนี้ก็ดีนะแม่ร่มเย็นดีกว่าเนี่ยต้นไม้หลายจัง นะ
เออ
ต้นไม้หลายร่มเย็นลมก็พัดดีจังเนี่ย ดู
เศรษฐกิจพอเพียง
อืม
มียัง
ถ้าเปิดเป็นร้านอาหารนี่ ดีไหมแม่
ดีคือกันดีเหมือนละ
ให้คนมาเนี่ยมานั่งเนี่ยมานั่งแล้วก็รับลมเนี่ยเย็นๆเนี่ยดีป่ะ
อ้าวแล้วอีมีคนมาซื้อบ่แล้วเฮ็ดอาหารเป็นบ่ตัวเฮ็ดอาหารกับข้าวเป็นบ่
อื ม ใครอยากมานั่ง คิดว่าเปิดร้านอาหารดีให้คอมเมนต์มานะครับ ว่าเปิดดีไหม เป็นแนวไหนเบรคฟาสต์อาหาร อิตาลีอาหารฝรั่งนี่คุณแม่ทำได้ครับคุณแม่เป็นแม่ครัวอินเตอร์นะ เราเรามาออกความเห็นกันว่าอยากให้แม่เปิดร้านอะไรส้มตำลาบก้อยแม่ก็ทำเป็นนะอ้าวสมมติเป็นเล่นไปอาหารลาวนี่โหยิ่งสุดยอด
โอ้ยอย่าสุใส่ อย่า อย่าใส่ไข่ก็ลูกค้ามาเฮ็ดเฮ็ดบ่เป็นลำยีไข่นะอย่าฟ้าเว้าอย่าฟ้าเว้า
<laughs> เออครับครับแม่ถ่อมตัวครับท่านผู้ชม
เออฟ้าเว้าเฮ็ดบ่เป็นหรอก
เออ
พอเฮ็ดได้อยู่กับข้าวกับ สาวหวานธรรมดาเนี่ย
อืมแม่เป็นคนถ่อมตัวนะครับ อืม
เฮ็ดทุกอย่างด้วยตัวเองนะมันง่ายดีบ่ต้องไปจ้างไผ
แม่เป็นคนเก่ง
จ้างสร้างก็แพง
ครับ มาเฮ็ดเองดีกว่าประหยัดพร้อมอันไหนเฮ็ดได้ก็เฮ็ดเนาะแม่เนาะ
เฮ็ดอะไรเฮ็ดได้เราก็เฮ็ดเศรษฐกิจมันก็บ่ค่อยดี
อืมครับ
ช่วงโควิดช่วงมีโรคมีภัยภัยสงครามสงครามเราเฮ็ดได้ได้ออกกำลังกายไปนำพร้อม
ครับ
ได้สุขภาพแข็งแรงได้เหงื่อได้ไข ก็มี
ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้แม่ เราเฮ็ดจั่งใดดีเนาะเศรษฐกิจเนี้ยไม่ค่อยดีเลยเนี่ยเฮ็ดจั่งใดดีครับ แม่มีความเห็นบ่
เศรษฐกิจนะติ
ครับ
ถ้าแม่เป็นนักธุรกิจ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าบ่ได้มีหนี้มีสินเราก็ชะลอก่อนเราบ่ต้องขยายกิจการบ่ต้องโปรเจกต์ทุกอย่างเราก็ระงับไว้ก่อน
ครับ อื ม ระงับไว้ก่อน
ระงับไว้ก่อนโปรเจกต์ใหม่ๆที่ขึ้นมาเราเฮ็ดนะเราก็เบิ่งทิศทางก่อนเราก็ระงับไว้ก่อน
ครับ ครับ
ถ้าโปรเจกต์น้อยๆเราค้าขาย ขายขนมข้าวต้มอันอย่างเขาก็คอยเฮ็ดไปมื้อละเล็กละน้อยมีลูกค้าเขาค่อยเพิ่มขึ้น อืมเฮ็ดทำไปก่อน
อืมเอา เท่าที่มีขายก่อน
เออ แต่ถ้าผู้ใดมีเงินหลายฝากธนาคารก็บ่ต้องดิ้นรนเฮ็ดอยู่ซื่อๆไปก่อน
อย่าฟ้าวบอกแม่
เออบ่ต้องฟ้าวเอาเงินนอนไว้ธนาคารก่อนอย่าฟ้าวไปเฮ็ดหยังเศรษฐกิจบ่ดีอะ
อืม ครับ
ยิ่งเฮ็ดยิ่งดิ้นยิ่งรัดคน เพราะว่าคนเขาก็ คน คนอีซื้อกินเขามี
น้อย
บ่แม่นมีน้อยหรอก ทุกมื้อนี้คนทุกคนเขารักตัวเองไง
แมนครับ
ไปซื้อมาเฮ็ดกินเองบ่ว่าอาหาร้
โอ
การกินสำเร็จอย่างก็สร้าง
แมนครับ ครับ
แล้วคนไทยฉลาดปรับตัวง่าย
ครับ
กินอย่างก็กินได้ กินผักกินหญ้ากินนู่นกินนี่กินได้ทุกอย่าง
แมนครับ
นะ
อืม
นะตามความคิดของแม่นะคนอื่นแม่บ่รู้
ครับ เฮ็ดนี้เสร็จไม่ไปทำอย่างเนี้ย ไม่ไปทำอย่างอีกบ่
มือเนี้ยติ
มื้อนี้นะ
โอ้เฮ็ดนี่เสร็จก็เฮ็ดนี่เสร็จถ้าดินแห้งๆก็อีไป อันอย่างก็ไปขุดหลุมกล้วยพาออดไปขุดหลุมกล้วยทำทำก่อนนะ
ครับ ครับ
ส่วนกล้วยจะได้เอากล้วยที่ขุดไว้เมื่อวานนี้ไปปลูก
เออ เออ แมน
เออ
กล้วยนาค กล้วยนาคใครสนใจต้นละร้อยห้าสิบครับ
เออ ไปเบิ่ง
<laughs> ขายของ
ไปของ
โอเค งั้นวันนี้คลิปนี้เจ็ดนาทีแล้ว พอแค่นี้นะครับ ปิดคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ ในช่อง ฟินแลนด์ไทยการ์เด้นครับผม